สวัสดีครับอยู่กับผมไก่โต้งครับก็นี้ผมก็จะเล่น Metal Gear Solid V The Phantom Pain part ที่ 11 กันแล้วนะครับผม โอเค มาลุยกันเลย ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ
Updated. Marker placed.
ภารกิจนี้แหละ เราต้องไป เอารถไปนี่แหละ อุ้ยโทษโทษโทษ นี่ ลงอย่างนี้เลย ไปทางตรง มา ทางนี้ใช่ไหม ได้เลย แดด นั่งขับรถตก ไปซะแล้ว
Enemy presence detected. The map has been updated.
ที่จะขึ้นเขาไปยังไงเนี่ย หาทางขึ้นละ
Enemy presence detected. The map has been updated.
ทางขึ้นทางนี้ละ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอ้ย ต้องขึ้นไปยังไงวะ ต้องมีแต่เขา มีแต่เขาทั้งเพ ไอสัตว์เอ้ย ไม่ โอ้แม่งไม่ให้กูขึ้นหรือไงฮะ
Enemy presence detected. The map has been updated.
โอ้แม่งต้องอ้อมไกล ไกลเลยเว้ย โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขอตัดนะผมนะครับผมก็มาถึงแล้วนะผม เฮ้ย ตอนไหน โอ้โห
Sniper? Where?
sniper อยู่ไหน ต้องเป็นควายเห็ดแน่ๆเลย ก็เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงนี่แหละที่ชอบแต่งตัวแบบ ก็ดูเอาแล้วกันนั่นไงนั่นไงนั่นไงเธออยู่นั่น อุ้ย ซุ่มยิงเหรอ
Extraction arrived at Mother Base.
Boss, you okay? Could it be that sniper?
ฮึบ
Quiet. Quiet.
ควายเหรอ
Silent assassin. Where's the sniping point?
Silent Assassin
Boss, focus on your objective.
งั้นเหรอ
You need to make contact with Emmerich. Get out of that sniper's kill zone and head to Sirach Power Plant.
ดีคอย โอ้ จะยิงผมเหรอครับ นี่ไง
Clouds approaching.
โอ้ย โดนโดนโดน ฮึด ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว วิ่งโอ้โหแม่งวิ่งเร็วอย่างกับ The Flash เลย วิ่งเร็วอย่างกับ The Flash เหรอ
The enemy sniper just disappeared. Zero visibility. If you can't mark him, you don't stand a chance.
ไปไหนแล้ว
Stay sharp.
ไปไหนแล้ววะ วางโล่ไว้ตรงไหนดีอะดีคอยนี้ ดีคอย อ๋อตรงนี้ นะทำ หุ่นดีคอยล่อเลย ตัวอยู่ไหนอะ ไปไหนหายไปไหนแล้ววะ เจ้าควายเอ็ดอยู่ไหนละ วิ่งไปไหนแล้ว โอ้นก นะภารกิจ จากการเจ้าควายเอ็ดเหรอ อยู่ไหนนะ หายไปแล้ว ใช้ night vision หา นะ ตัวของเธอหล่อนนะ ไม่อยู่เลย ไปหามันหน่อยแล้วกัน โอ้ อยู่ใกล้ๆเลย ตามไปตามไปตามไป โอ้โหวิ่งเร็วชะมัดเลย ใส่ night vision ยิงนี่ ผมยิงตรงนี้เลยเอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ยไกล เดี๋ยวกลับมาก่อนน้องสาวเฮ้ย เฮ้ยอะไร
Did you get her? With those abilities of hers.
ไปแล้ว ไง
No doubt about it. She has to be one of the Skulls. Now move in and finish her, boss.
จริงเหรอ
She's working for Cypher. Quiet is a valuable source of...
นี่เหรอควายเอ็ด
The female sniper.
เป็นผู้หญิงชื่อควายเอ็ด
Quiet. Cypher's assassin.
Cypher Assassin
Finish her.
จัดการมันซะ
She's one of the Skulls. Hurry up and kill her. No.
เธอเขาทำงานให้กับ สกาว
Killing her would be a waste. Bring her back here.
จะฆ่าได้ยังไงเล่าบอส
Boss.
บอส โอ้ยโอ้โหดูแต่งตัว ใส่บิกินี่มาเลยเหรอเนี่ย อย่า ยึดปืนเลย เป็นผู้หญิงซะด้วย น้องสาว นี่ไง ใส่กุญแจมือ มากับเราซะดีๆ เฮ้ยจับนมเลยเหรอเฮ้ยลุงงูลุงงูเอ้ยลุงงูเอาว่ะ <laughs> อุ้ยเด้งด้วยเด้งด้วยเอ้ยหืนกามอีกอะ
Support helicopter requested.
Boss, you're not thinking of bringing her back here, are you?
เฮ้ย พวกหืนกามที่มา ดูคลิปนี้ นะ
She works for Cipher.
รู้เปล่า
We don't even know the extent of her abilities.
ว่ามึงอะถ้า มึงดูแล้วมึง
She is not setting foot on this base.
รู้สึก ขืนนะไหม
Good work, boss.
มึงรู้สึกขืนใช่ไหมไอ้สัตว์
Can't believe you took her down alive.
บอกเลยมึงมันล้อเล่นดูไอ้ เหี้ย
Now bring her back here.
บอกเลยเต็ม เต็ม
Let's find out what she really is. This is too dangerous. Kill her. Don't bring her to our home. This is the boss's decision.
โอ้โหพอมาดูคืนกามอีกแล้ว
I'll send the extraction chopper. Boss, you know I've always got your back. But if you bring her here, I'll just have her killed.
โอ้โห
This is Pequod.
ดูใกล้ๆ
Arriving shortly at LZ.
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
This is Pequod. On station at LZ.
ปะ
Get on board with her.
มากับพี่ซะดีๆน้องจ๋า
Boss, no.
Updated. Buddy departing area of operations.
โอ้โหโอ้โหใกล้ๆเออ เด้งด้วยเด้งด้วยโอ้โห มันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่ว่าเคย ค้นหาว่าควายเอ็ดใน Pornhub เลยอะ มันมีนะไปดูได้ <laughs> แต่ว่าปัจจุบันปี 2020 นี้ ไม่ต้องพูดถึงเลย เข้าเรื่องกันเลย อะไรเนี่ยโอ้โห หายไปไหนแล้ว เอ้ยใหญ่นี่ไปไหนแล้ว
Slipped the line, huh? Shame. She's one of a kind. Fine by me. We don't need her type. Boss, we need to talk. Get back to base. Everything else can wait.
อ๋อได้ควายเอ็ดมาแล้ว อุ้ยอะไรนะ กลับไปที่ฐาน กลับไปที่ฐานไดมอนด์ด็อก
Confirm. One bogey on our six. Steady at 0.4 miles. It's tailing us.
Don't lead it back to Mother Base.
Roger. We'll shake it off.
เฮ้ยอะไรเนี่ย
Incoming!
มันเข้ามาแล้ว
Another one! Shit! It's an LGM! Hold on!
อุ้ย เกือบตกแล้ว เฮ้ยควายเอ็ดมาช่วย เธอเป็นพวกของเราแล้ว นี่ควายเอ็ดมาช่วยเราแล้ว แสดงว่าอยู่ฝั่งเราแล้วสินะ เยี่ยมไปเลย แม่นแค่ไหน โอ้โห เธอนี่มัน โอ้โห โคตร super sexy girl เลย โอ้โหเก่งด้วยนะแถมยังเซ็กซี่อีก โอ้เยี่ยมไปเลย กุญแจมือ เอาใส่ให้ทำไมอีกนะ กลับไปที่ฐานของเรา อะไรเนี่ย เอ๊ะ อ้าว ไม่ต้อง อ้าวพวกเดียวกัน อ้าวทำไมเขาหันปืนใส่ยิงกันเนี่ย จะยิงกูหรือไง เอาแล้วไง
No way she's setting foot on this base. Boss, she's with Cypher.
เธอคือไซเฟอร์ บอส เอ๊ะ โอ้โห อือหือ
Move! Thermals! Clear. Seize her! Fire!
ยิง
Miller!
มิลเลอร์
She saved the boss.
She was saving herself.
เธอเขาช่วย บอส นะ
Put her in the cell.
เดี๋ยวหยุดก่อน
Boss!
บอส
Keep an eye on her.
ขอจับตาให้ดีด้วยนะ
Right. Take her away.
อ่ะ เอ้ยอย่ารังแกผู้หญิงดิ
What are you waiting for? Move!
รออะไรล่ะ โอ้โห แน่พวกมึงชอบกันเลยสินะ
Boss, you are going to regret this.
ไม่มีใครฆ่าเธอ ได้ลงหรอก
I know.
That woman!
ฉัน รู้
She knows our location. Either way, one of these days we're gonna have to kill her. But now is not the time. When the time comes, I'll pull the trigger.
เฮ้อ
Boss, about the sniper you extracted, Quiet.
นอน
We set up a cell for her on the medical platform. The medical team is looking into her abilities. I'll let you know if they learn anything. And boss, leave Miller to me.
เล่นกับพี่ หน่อย
If we manage to get some intel out of Quiet, that should satisfy him.
แต่
In the meantime, get on the chopper. You need to head back to Afghanistan. Make contact with Emmerich.
เดี๋ยว อาบน้ำแป๊บ โอเค
Please select a mission.
เดี๋ยวเขาเรียกกูอยู่
Please select a landing zone.
Roger.
ว่าไงจ้า
This is Pequod. Arriving shortly at LZ.
Boss.
This is Pequod. On station at LZ. Gaining altitude.
เออโอเคนั้นผมขอตัวลาไปก่อน